ตารางออกจากคุกแล้วก็มีการมานัดไกล่เกลี่ยกันมาคุยกัน นัดไปคุยกันที่บ้านหลังนึงปรากฏเอาปืนไปด้วย และพูดจาข่มขู่ และทีนี้ในบ้านหลังนั้นมีสาวท้องอ่อนๆสองเดือนซึ่งคุณหมอบอกให้พักผ่อน ปรากฏเธอวิ่งหนีกระสุนทำให้เธอแท้งค่ะ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นซับซ้อนหลายเรื่องหลายราวนิดนึง เดี๋ยวลองไปดูตอนจุดเกิดเหตุกันก่อนค่ะ เห็นไหมคะเสียงทะเลาะกันโหวกเวกโวยวายมากเลยนะคะแล้วก็มีเสียงปืนดังเป็นระยะอันนี้เป็นชุมชนร่วมใจหนึ่งค่ะหลังวัดเสมียนนารีกรุงเทพเนี่ยนะคะมีคนตะโกนท้าทายการบวกกับเสียงปืนน่าจะยิงขู่ค่ะเพราะว่าไม่มีใครโดนกระสุนนะเกิดขึ้นคืนวันที่หกพฤศจิกายนค่ะมีผู้ชายคนนึงเอามาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้พี่สาวของแฟนผมเนี่ยท้องอ่อนๆสองเดือนวิ่งหนีกระสุนจนตกเลือดนะคะทั้งทั้งที่นั่งเล่นอยู่เฉยๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำให้เธอแท้งค่ะ ตำรวจสนประชาชื่นจับตัวคนยิงปืนขึ้นฟ้าได้แล้วนะคะ ฝั่งคนยิง เขาบอกอย่างนี้ค่ะ บอกว่าถ้าใครรู้จัก กับคนก่อเหตุเนี่ยระวังตัวไว้นะหรือว่าคนที่ไปแจ้งความระวังตัวไว้นะเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้จักกับตำรวจผู้ใหญ่เยอะมีเส้นสายสามารถเคลียร์คดีได้
อืม
เออเขาอ้างแบบนี้เบ่งค่ะ
มีแบ็ค
มีแบ็คเมื่อวานนี้คุณแนนจุฑารัตน์บุปผานะคะช่องแปดก็เลยไปคุยกับผู้หญิงที่แท้งลูกกันนะคะเธอคนนี้เธอบอกว่าเธอวิ่งหนีตายเอาตัวรอดก่อนจนเบียดแล้วก็กระแทกกันทำให้เธอปวดท้องและมีเลือดออกค่ะผัวก็รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะปรากฏว่า จากที่เธอท้องอยู่เก้าสัปดาห์คุณหมอบอกว่าต้องพักผ่อนเยอะๆท้องอ่อนๆเธอแท้งค่ะเหตุการณ์นี้ทำให้เธอแท้งนะคะ
อืม
เออพอไปแจ้งความตำรวจบอกว่าเธอไม่ได้แท้งเพราะถูกยิงก็ต้องหาหลักฐานมาเพื่อประกอบให้ชัดว่าเธอแท้งจากเหตุการณ์อะไรกันแน่ มันเป็นเหตุการณ์ที่วิ่งหนีไงคะแต่ไม่มีหลักฐาน
ครับ อืม
และที่สะเทือนใจมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ญาติของคนก่อเหตุมาพูดกับเธอว่าเด็กในท้องอ่ะ ดันมาตายวันนี้แต่พูดด้วยคำหยาบนะคะ
อืม
แล้วคนใกล้ชิดกับผู้ก่อเหตุก็พูดด้วยว่าคดีแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บแบบนี้ค่ะฟังเธอดูนะคะ
พอยิงหลายนัดแล้วมันก็วิ่งกูเข้ามาพี่แล้วแรงอัดกระแทกมันก็กระแทกแล้วหนูก็รถมันก็ล้มใช่ไหมคะมันก็ชนกัน แล้วหนูก็ชนอ่ะพี่แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูก็ปวดท้องหนูก็มาบอกน้องสาวว่าหนูปวดท้อง แล้วน้องหนูก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้มันก็มีเลือดออกมาหนูก็คิดว่าหนูสูญเสียเพราะหนูไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย เพราะว่ามันเป็นแค่พี่น้องทะเลาะกันแต่มันคือคนที่รู้จักกันนะพี่แต่ว่าเขาทำเกินกว่าเหตุไหมที่เขาเอาปืนมายิงขนาดนี้แล้วเขาก็พูดว่าแบบฝั่งเขาก็พูดประมาณว่าแล้วเสือกมาตายอะไรวันนี้พี่ลูกหนูทั้งคนนะ
อันนั้นก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมคะแทงลูกจากการหนีกระสุนนั่นเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าต้นเรื่องของเรื่องนี้จริงๆเกิดขึ้นจากผู้ชายที่ชื่อว่าบีไปข่มขืนเด็กอายุสิบสี่ค่ะแล้วคนชื่อแบงค์ซึ่งเป็นญาติกับบีก็เลยแนะนำให้บีไปแจ้งความใช่ไหมคะ
ครับ อืม
ทีนี้พอบีโดนจับก็คือจะติดคุกแล้วล่ะแต่ว่าประกันตัวออกมาแล้วก็นัดมาเคลียร์กันที่บ้านของคนชื่อพึ่ง พึ่ง ก็มีคนท้องเนี่ยอยู่ในบ้านด้วย
ครับ
อย่างที่เมื่อสักครู่เรารายงานให้ฟังกันไป แบงก์ก็พาพวกตามมาถึงก็เกิดเหตุทะเลาะกันแล้วเรื่องมันก็บานปลายจนเหตุเกิดเหตุการณ์ยิงกันเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ยินนะคะ
อืม
ซึ่งแบงก์ก็มาบอกว่าที่แนะนำให้เด็กไปแจ้งความเพราะวัยรุ่นกลุ่มนั้นมีพฤติกรรมข่มขืนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าและรุมโทรมเด็กต่างด้าวค่ะและวันเกิดเรื่องตนไม่ได้ไปหาเรื่องแต่พอมาถึงบ้านพึ่งก็โดนฝ่ายนั้นพาพวกมาก่อนแล้วแล้วก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์วนมาหาตนคล้ายกับตั้งใจมาหาเรื่องส่วนกลุ่มที่ยิงปืนยอมรับเป็นเพื่อนในกลุ่มของเขาเองที่อยู่บ้านฝั่งโน้นนะคะแล้วก็รับรู้ปัญหาภายในชุมชนนี้มาโดยตลอดสาเหตุที่เพื่อนยิงปืนเพราะว่าฝ่ายนู้นพยายามจะบุกมาทำร้ายในบ้านเพื่อนก็เลยยิงไปเจตนาเพื่อระงับเหตุค่ะส่วนตนเองก็เห็นใจผู้หญิงที่แท้งลูกนะคะเพราะว่าไม่เกี่ยวข้องแต่ก็สงสัยว่าอยู่ดีๆญาติของสาวท้องไปรวมตัวกันอยู่ในบ้านของพึ่งทำไม ไปรวมตัวกันตั้งเยอะตั้งแยะนะคะเรื่องนี้ก็มีสองเรื่องหลักๆนะคะเดี๋ยวคงต้องรอตำรวจทำงานค่ะ
อืม ครับ <coughs>
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง